นวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพ การแก้ปัญหาการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำ โดยใช้แบบฝึกทักษะ โดยนางสาวนูรีฮัน สาเมาะดอแม ครูโรงเรียนบ้านหินซ้อน หนึ่งจุดหนึ่ง ความเป็นมาและสภาพปัญหา
คำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำแบ่งออกเป็น
การอ่านเป็นส่วนสำคัญในทักษะการเรียนรู้ภาษาไทย เพราะทักษะการอ่านนั้นเป็นทักษะพื้นฐานในการแสวงหาความรู้ ทำให้รู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆทั่วโลก ซึ่งปัจจุบันเป็นโลกของข้อมูลข่าวสาร การอ่านจึงมีประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง คือพัฒนาการศึกษา พัฒนาอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิต ทำให้เป็นคนทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ และมีความอยากรู้อยากเห็น การที่จะพัฒนาประเทศให้รุ่งเรืองก้าวหน้าได้ ต้องอาศัยประชาชนที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งความรู้ต่างๆ ก็ได้มาจากการอ่าน โดยเฉพาะการอ่านออกเสียง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทักษะการอ่าน เป็นการเปล่งเสียงตามตัวอักษร ถ้อยคำ และเครื่องหมายต่างๆที่กำหนดไว้ให้ โดยถือว่าการอ่านออกเสียง ถือเป็นการสื่อความหมายที่ก่อให้เกิดความเข้าใจในภาษา นักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง ชัดเจน เพื่อให้สามารถรับข้อมูลข่าวสารได้อย่างถูกต้องและตรงประเด็น ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย จากการที่ข้าพเจ้าสังเกตพฤติกรรมนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ พบว่านักเรียนมีปัญหาด้านการเรียนการสอนภาษาไทย เรื่องการอ่าน คือนักเรียนอ่านออกเสียงคำควบกล้ำได้ไม่ชัดเจน เช่น การอ่านออกเสียงรอเรือ ออกเสียงเป็นลอลิง เช่น คำว่าปราบปราม ออกเสียงเป็นปราบปราม หรือปราบปราม เปลี่ยนแปลง ออกเสียงเป็น เปลี่ยนแปลง เกรงกลัว ออกเสียงเป็น เกงกลัว ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสามารถด้านการอ่านออกเสียง ทำให้นักเรียนอ่านหรือสื่อสารในรายวิชาไม่ชัดเจน ผิดเพี้ยนไป และอาจทำให้เสียบุคลิกภาพได้ หนึ่งจุดสอง แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา จากสภาพปัญหาที่พบดังกล่าว ผู้สอนได้ศึกษานวัตกรรมที่หลากหลาย โดยเฉพาะแบบฝึกทักษะ แบบฝึกเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการเสริมทักษะ และพัฒนาการเรียนการสอนให้บรรลุวัตถุประสงค์ของหลักสูตร โดยเฉพาะวิชาภาษาไทย ซึ่งเป็นวิชาทักษะ หากได้มีการปฏิบัติอย่างถูกวิธี จะทำให้การเรียนการสอนประสบความสำเร็จมากขึ้น แบบฝึกทักษะมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อการเรียนการสอน วิชาที่เป็นทักษะมาก เพราะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น สามารถจดจำเนื้อหาในบทเรียนได้คงทน ทำให้เกิดความสนุกสนานในขณะเรียน ผู้เรียนทราบความก้าวหน้าของตนเอง สามารถนำมาเป็นแบบฝึกทบทวนเนื้อหาด้วยตนเองได้ สอง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อ่านออกเสียงคำควบกล้ำได้ถูกต้อง สอง เพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่สูงขึ้น สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่มีนิสัยรักการอ่าน ประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนบ้านหินซ้อนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานอื่นๆ ทางด้านคุณภาพผู้เรียน การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการ และสอดรับกับนโยบายการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง
ครึ่งเปลือก ปลูกต้นไม้ เปลี่ยน
ผลที่เกิดขึ้นกับครู
แปลงผัก
ครูผู้สอนมีการพัฒนาตนเองในด้านวิชาชีพ การจัดการเรียนการสอน มีการวางแผนการทำงานในด้านการสอนอย่างชัดเจน ได้จัดเตรียมสื่อและอุปกรณ์ ประกอบการเรียนการสอน และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ส่งผลให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เกิดความภูมิใจที่ได้สร้างนวัตกรรม เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สามารถอ่านคำควบกล้ำได้ถูกต้อง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยสูงขึ้น